สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับบุคลิกภาพ Diplomat นักการทูตกันไปแล้ว ในวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเหล่าบุคลิกภาพ Analyst นักวิเคราะห์กันครับ บุคลิกภาพในหมวดหมู่นี้มีการผสมผสานอย่างมากที่รวมลักษณะการคิดอย่างมีเหตุผล กับลักษณะสัญชาตญาณที่เติมพลังจินตนาการของพวกเขา เพื่อในการสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆออกมานั่นเอง ซึ่งอาจจะดูแหกข้อไปสักหน่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ บุคลิกภาพนี้ถูกผลักดันให้เข้าใจ และสร้างการแสวงหาทางปัญญาอย่างมาก และเนื่องจากเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแบบนี้ทำให้สามารถเปลี่ยนจากการไขปริศนาเชิงตรรกะ ไปเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างธรรมชาติด้วยสัญชาตญาณได้อย่างง่ายดายเลย ด้วยความคิดแบบนี้มันทำให้บางทีการลงมือทำจริงอาจจะยุ่งยากไปสักหน่อยก็ได้ และความอยากรู้อยากเห็นที่พวกเขามี มันก็อาจนำพาพวกเขาไปสู่อันตรายได้ด้วยเช่นกัน คนประเภทนี้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แต่เพื่อที่จะพิสูจน์มันกับตัวเอง ไม่ใช่กับคนอื่นๆ พวกเขามักจะชอบอ่านหนังสือ เป็นคนที่คอยยกมือถามคุณครูอยู่เสมอ ชอบถกนู่นนี่นั่นกับผู้คน นักวิเคราะห์เป็นผู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ เมื่อไหร่ที่พวกเขาเจอข้อด้อยจุดอ่อนของตัวเองเมื่อไหร่ พวกเขาจะไม่รีรอที่จะทุ่มสุดตัวที่จะพัฒนาจุดนั้นให้ดีขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากครับ และคนที่คบหาด้วยจะไม่เป็นคนที่เข้ามาได้กับพวกเขา และไม่ลังเลที่จะพูดออกไปตรงๆ เมื่อมีอะไรไม่พอใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในจุดอ่อนของนักวิเคราะห์ด้วยเช่นกัน เพราะจากภายนอกอาจจะทำให้พวกเขาดูรุนแรง พูดจาไม่ค่อยดี ขวานผ่าซากไปสักหน่อยนั่นเอง และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของบุคลิกภาพนักวิเคราะห์นะครับ และทีนี้เราก็มาเจาะลึกลงในบุคลิกภาพต่างๆในหมวดหมู่นี้กัน 1. INTJ นักออกแบบ ย่อมาจาก Introvert เก็บตัว Intuitive สัญชาตญาณ Thinking ความคิด และ Judging การตัดสินครับ นักออกแบบนั้นเป็นคนที่ช่างจินตนาการ แต่ก็เด็ดขาด มีความทะเยอทะยาน แต่ก็รักในความเป็นส่วนตัว พวกเขามีความสงสัยใคร่รู้อย่างมาก แต่ก็ไม่ใช้พลังงานของตัวเองไปอย่างสิ้นเปลืองครับ พวกเขามีความสุขกับการเป็นผู้รู้กว้างและรู้ลึก นักออกแบบชอบที่จะแบ่งปันความรู้ของพวกเขา และมั่นใจในความสามารถของตัวเองในเรื่องที่เลือกจะแบ่งปันครับ นักออกแบบสามารถใช้ชีวิตที่แตกต่างอย่างไม่สมเหตุสมผลได้ นักออกแบบมีแนวโน้มที่จะเชื่อมั่นในความพยายาม ความเฉลียวฉลาด และความใส่ใจของตนเอง และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะเข้าหาความรักในแบบที่พวกเขาทำกับความท้าทาย พวกเขาจะมีกลยุทธ์ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และแผนการเพื่อที่จะบรรลุตามนั้นครับ ในโลกที่มีเหตุผลอย่างแท้จริง แนวทางนี้อาจจะไม่มีทางเข้าใจได้ เพราะว่าความรักมักไม่ค่อยมีเหตุผล นักออกแบบมีความเสี่ยงที่จะมองข้าม หรือตีความความคาดเดาไม่ได้ของธรรมชาติ และความเสน่หาของมนุษย์ไปได้ พวกเขาให้ความสำคัญกับความลึก ความฉลาด ความซื่อสัตย์สุจริต และหากความสัมพันธ์ไม่ได้ตั้งอยู่บนค่านิยมแบบนี้ ก็ไม่คุ้มค่าที่จะใฝ่หา แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวนั้น ก็จะนำนักออกแบบออกจาก safe zone ของพวกเขาได้ในบางจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อารมณ์ความรู้สึกเหมือนเป็นภาษาที่สองสำหรับบุคคลเหล่านี้ได้เลยทีเดียวครับ พวกเขาต้องการอาชีพที่จุดประกายความอยากรู้อยากเห็น และยกระดับสติปัญญาของพวกเขา ทำให้พวกเขาเพิ่มพูนความสามารถในขณะที่รับมือกับความท้าทาย และปัญหาที่มีความหมาย หากรายละเอียดของงานที่ทำให้คนทั่วไปคิดว่ายาก มันอาจจะเหมาะกับคนที่เป็นนักออกแบบก็ได้ นักออกแบบจำนวนมากพัฒนาความสามารถของพวกเขาให้เป็นผลงานที่ดี จนไม่สามารถมองข้ามได้ครับว่า ทุกคนรอบตัวอาจจะตกเป็นเหยื่อของการ groupthink หรือการถูกกลืนไปในความคิดแบบกลุ่ม คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้จะสามารถตัดเสียงรบกวน และหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาได้ แทบไม่ต่างอะไรกับการใส่หูฟัง noise cancelling เลยครับ และแก้ไขมันจากมุมมองส่วนตัว นักออกแบบมักจะชอบตำแหน่งที่มีความเป็นอิสระสูง โดยการทำงานคนเดียวหรือเป็นกลุ่มเล็กๆ ที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่โดยไม่โดนขัดจากเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายแล้วบุคลิกของนักออกแบบสามารถเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนไม่มีใครจะเอาชนะได้มากที่สุด แต่จุดแข็งของนักออกแบบเมื่อเข้าใจมันผิดไป ก็อาจจะกลายเป็นจุดอ่อน และทำให้พวกเขาไม่สามารถบรรลุถึงศักยภาพสูงสุดของพวกเขาเองได้นั่นเองครับ 2. INTP นักตรรกะ ย่อมาจาก introvert เก็บตัว intuitive สัญชาตญาณ thinking ความคิด และ prospecting การค้นหา ไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่าการต้องเหมือนกับคนอื่นๆ นักตรรกะภูมิใจในความช่างคิดและความสร้างสรรค์ของตนเองมากที่สุด รวมถึงมุมมองที่ไม่เหมือนใคร และความเฉลียวฉลาดที่ตัวเองมี มักรู้จักกันในชื่อของนักปรัชญา นักคิด หรือศาสตราจารย์ช่างฝัน นักตรรกะเป็นที่รู้จักจากทฤษฎีที่ยอดเยี่ยม และตรรกะชั้นเลิศของพวกเขา และที่เหนือกว่านั้นก็คือความยูนิคของพวกเขานั่นเอง จริงๆ แล้วพวกเขาถือว่าเป็นบุคลิกภาพที่มีเหตุผลที่สุด นักตรรกะชื่นชอบแบบแผน และสามารถมองเห็นความแตกต่างระหว่างสองสิ่งที่ควรจะเหมือนกัน คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้มักไม่สนใจหลักปฏิบัติ กิจกรรมประจำวัน และการดูแลรักษาตัวเองสักเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อพวกเขาพบสภาพแวดล้อมที่จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และสามารถแสดงความยูนิคและความสามารถของตัวเองได้ กระบวนการคิดของพวกเขาจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ตั้งแต่พวกเขาลืมตาตื่นนอนขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ด้วยการคิดอย่างต่อเนื่องแบบนี้อาจจะทำให้พวกเขาดูเหมือนคนที่ครุ่นคิด และจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่บ่อยๆ เพราะว่ากำลังมีเรื่องที่ก็ต้องเถียงกับตัวเองอยู่ในหัวอยู่ครับ แต่ที่จริงแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายและเป็นมิตร เมื่ออยู่กับคนรู้จัก หรือคนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน พวกเขาอาจจะประสบปัญหาในการหางานและเส้นทางอาชีพที่เหมาะสมกับพวกเขาจริงๆ นักตรรกะเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ไม่ธรรมดาครับ ซึ่งมีมุมมองไม่เหมือนใคร และมีสภาพแวดล้อมการทำงานเพียงไม่กี่อย่าง ที่ได้รับการออกแบบมาโดยนึกถึงคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้เป็นหลักครับ แต่ว่าพวกเขาสามารถหางานที่ใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ ความหลงใหลในความคิด และจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม วันทำงานในอุดมคติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาที่ยาก และดูเหมือนหาทางออกไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ นักตรรกะไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวเองในด้านเทคนิค เพราะความสามารถในการวิเคราะห์ และการวิจัยของพวกเขาสามารถประเมินค่าได้ในงานแทบทุกประเภท นักตรรกะจะมีเหตุผล จะมีนวัตกรรม และความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่ดีกว่า พวกเขาไม่เพียงต้องการได้ยินว่าอะไรทำให้พวกเขายอดเยี่ยม พวกเขาแค่ต้องการหาคำตอบที่แท้จริง และความหมายสำหรับปัญหาที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ที่มันจะคอยหลอกหลอนจินตนาการของพวกเขามาโดยตลอดครับ 3. ENTJ ผู้บัญชาการ ย่อมาจาก Extrovert เปิดเผย Intuitive สัญชาตญาณ Thinking ความคิด และ Judging การตัดสิน พวกเขาเป็นผู้นำโดยแต่กำเนิดครับ คนที่มีบุคลิกภาพเช่นนี้จะมีเสน่ห์ มีความมั่นใจเป็นพรสวรรค์ติดตัวครับ และมีอำนาจที่จะชักจูงฝูงชน ให้มาช่วยขับเคลื่อนเป้าหมายที่มีร่วมกันให้สำเร็จได้ พวกเขามีความเป็นเหตุผลที่เฉียบขาด ในการขับเคลื่อนความมุ่งมั่นและปัญญาที่เฉียบแหลม ในการบรรลุเป้าหมายของตัวเองด้วยครับ พวกเขาเชื่อมั่นอย่างมาก หากมีเวลาและทรัพยากรที่มากพอ พวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายใดๆก็ได้ พวกเขามีความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์ และจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานานๆ หากมีใครที่ผู้บัญชาการจะให้ความเคารพ คนนั้นต้องเป็นคนที่มีความสามารถที่ทัดเทียมกับพวกเขา หรือไม่ก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเป็นคนที่สามารถมีคุณสมบัติเท่าเทียมกับพวกเขาด้วยนั่นเอง ความมั่นคงของเขาไม่ได้มาจากการกระทำของเขาเพียงคนเดียว เมื่อพวกเขาออกเดทหรือจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ กลุ่มเป้าหมายควรจะมีแผนที่จะบรรลุเป้าหมายแบบเดียวกันด้วยเช่นกันครับ จากนั้นพวกเขาก็จะดำเนินการอย่างกระตือรือร้นมากๆ พวกเขายินดีที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นครับ โดยจะมีความรับผิดชอบในความราบรื่นของสิ่งต่างๆ และจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าคู่ของเขาจะได้รับประสบการณ์ที่คุ้มค่า ร่วมกันกับเขา ความสัมพันธ์ที่โรแมนติกจะเป็นเหมือนกับธุรกิจที่จริงจัง เช่นเดียวกับหลายๆอย่าง ความสมดุลคือกุญแจสำคัญ เขาจะตอบสนองคนที่เขาแคร์อย่างเท่าเทียมครับ อะไรที่ดีก็ว่าดี อะไรที่ไม่ดี เขาก็จะพูดไปตรงๆว่ามันไม่ดี พวกเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำองค์กร หรือหัวหน้าทีมที่น่านับถือ ไม่มีบุคลิกภาพประเภทอื่นใดที่จะสนุกกับมันได้มากเท่ากับพวกเขาอีกแล้วครับ และด้วยการผสมผสานวิสัยทัศน์ สติปัญญาและความมุ่งมั่นที่จะผลักดันแนวคิดให้สำเร็จ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอย่างไร ผู้บัญชาการคือพลังที่ต้องคำนึงถึงเลยครับ พวกเขาสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับความสัมพันธ์แบบลำดับชั้น โดยทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือ การยืนยันความคิดเห็น ใช้ความคิดริเริ่ม และบรรลุผลสำเร็จที่คนอื่นคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ ผู้บัญชาการมีความมุ่งมั่น และถึงแม้พวกเขาจะชอบให้แรงบันดาลใจกับผู้อื่น แต่สิ่งที่พวกเขาจะนำมาสู่กระบวนการ อาจจะดูเหมือนเอาแต่ใจ แต่ก็ควรจำไว้ว่าพวกเขามีเหตุผล และเคารพในความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าครับ ผู้บัญชาการสามารถเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนไม่มีใครจะเอาชนะมันได้มากที่สุด ในเวลาเดียวกันนั้น นิสัยใจคอมากมายของพวกเขา เช่นเหตุผลนิยมแบบไม่มีข้อจำกัด ก็จะสามารถนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้มากมายเลยทีเดียว C ENTP นักโต้วาทีครับ ย่อมาจาก Extrovert เปิดเผย Intuitive สัญชาตญาณ Thinking ความคิด และ Prospecting การค้นหาครับ นักโต้วาทีมีความอุตสาหะที่จะขยี้ข้อโต้แย้ง ความเชื่อ ความคิดให้แตกออกมาเป็นส่วนๆ และปล่อยให้ทุกคนได้เห็นเศษซากที่หลงเหลืออยู่ของมัน ที่ทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอะไรในใจของตน หรือจะตามหากลยุทธ์ใหม่ใดๆครับ พวกเขาทำแบบนี้เพราะมันสนุกเท่านั้นเอง ไม่มีใครชื่นชอบการต่อสู้ทางความคิดไปมากกว่านักโต้วาทีแล้ว เพราะพวกเขาเห็นว่านี่คือโอกาสที่จะได้ฝึกปัญญา สั่งสมความรู้ และเพิ่มพูนความสามารถในการเก็บข้อมูลต่างๆ มาปะติดปะต่อกันให้เป็นหลักฐานทางความคิดได้ นักโต้วาทีชื่นชอบที่ได้ฝึกสมองไปกับการตั้งคำถาม ซึ่งทำให้ไม่มีอะไรมาแทนที่พวกเขาได้ ในการพัฒนาระบบที่มีอยู่ในปัจจุบัน การตั้งข้อสงสัยกับเรื่องต่างๆ และการนำพาไปสู่ทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็จะทรมานหากต้องทำงานแบบเครื่องจักรทุกวัน เพื่อทำตามสิ่งที่พวกเขาเป็นคนเสนอแนะเอง มันมักเป็นเรื่องแย่และเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ เมื่อพวกเขาไปกวนใจผู้อื่น เช่นการตั้งข้อสงสัยกับหัวหน้าของตัวเองในที่ประชุม หรือพูดขัดทุกเรื่องที่คู่ของตัวเองพูดขึ้นมา และประเด็นนี้มันจะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น ด้วยความตรงไปตรงมาของพวกเขา ที่จะไม่พูดอ้อมค้อมและไม่ได้สนใจว่าใครจะมองว่าไม่รักษาน้ำใจไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น การโต้แย้งเพื่อความสนุกสนานอาจจะกลายเป็นการทำลายความสัมพันธ์ ที่บ่อยครั้งเกิดจากการไม่ได้ตั้งใจของพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะหาความรัก พวกเขาจะจินตนาการถึงวิธีการทั้งหมด ที่พวกเขาจะสามารถสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกันเพื่อเติบโตควบคู่กันไปยังไงได้บ้าง นี่อาจจะเป็นกระบวนการที่ท่วมท้น หากคู่ของพวกเขาไม่เข้าใจกัน พวกเขาจะทดสอบขีดจำกัดของคนที่พวกเขารัก เพื่อผลักดันขอบเขตโดยมองหาความใจกว้างและความเป็นธรรมชาติมากที่สุด และแนวคิดเรื่องความสนุกสนานของพวกเขาจะมีรากฐานมาจากการพัฒนาตนเอง และคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้จะพาคู่ของตน ไปสู่การพัฒนาด้านจิตวิญญาณและความคิด บางทีอาจจะกดดันมากจนเกินไปด้วยเช่นกันครับสำหรับการพัฒนาตนเองที่บุคลิกนี้มองเห็นว่ามีค่าที่สุดนั่นก็คือ การพัฒนาทางอารมณ์ของตัวเอง ในโลกของอาชีพ นักโต้วาทีได้รับประโยชน์จากการมีส่วนร่วมตามธรรมชาติ และสนใจที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิผล และให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด เนื่องจากพวกเขาเต็มใจที่จะทำงานในด้านต่างๆ หากมีสิ่งใดที่นักโต้วาทีชื่นชอบ สิ่งนั้นคือการพัฒนาทางจิตใจ และสภาพแวดล้อมใดๆที่ทำให้พวกเขาคิดค้นแนวทางใหม่ๆ คิดสิ่งใหม่ๆ โครงการใหม่ๆได้ พวกเขาเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ทั้งในด้านการเขียนและในด้านการพูด แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนทนาแบบเห็นหน้ากัน อาชีพในอุดมคติของพวกเขา คืออาชีพที่สามารถใช้สติปัญญาของเขาไปพร้อมๆกับความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาได้ ทำให้พวกเขาสามารถแสดงความคิดเห็นที่มีไม่รู้จบของพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยให้ความเป็นธรรมชาติของพวกเขา มีส่วนร่วมในการหาคำตอบอย่างแท้จริง นักโต้วาทีบางคนมีคุณสมบัติพิเศษ เพื่อการวัดความสำเร็จและทักษะของพวกเขา ซึ่งมันแสดงถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อพวกเขาพร้อมที่จะเปิดรับลำดับชั้นที่สูงขึ้น พวกเขาจะเข้าใจว่าเหนือฟ้าจะมีฟ้าเสมอ และการเรียนรู้ก็จะดำเนินไปอย่างไม่จบสิ้นนั่นเองครับ และทั้งหมดนี่ก็คือบุคลิกภาพในหมวดหมู่นัก Analyst หรือนักวิเคราะห์นั่นเองครับ ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายที่สามารถเข้าไปอ่านได้อีกตามเว็บด้านล่างเลยนะครับ สำหรับหมวดหมู่ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่บุคลิกภาพไหนนั้น ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ